いっぱいよ、今。
ラーメンは
いらない。จ้า เต็มหนึ่ง ซื้อหมูไปเฮ็ดอันแหนม แหนมหมูจ้ามื้อนี้ สาหร่าย สาหร่ายไปกิน อยู่บ้านหลายอยู่นะซื้อ หาซื้อแนวไปไว้กิน หมูเราสิไปซื้อน้ำชา เราออกซื้อน้ำชาคนซื้อ
でもこれ最後だよ。
ฮะ うん、まだ大丈夫。บ่ได้เอาอันตะกร้าสองอัน เอาอันเดียวนะ
安いよね。
เออ
やめてこれにチェンジしたら安いよ。
何？
お水これやるでしょ。
うん。
のが安いよ。
違う、あったかいのもでしょ。いいの？いいけど。เราบอกว่าน้ำขวดก็ถูกๆหนึ่งมึงคือไปกินน้ำมันนั่นว่าซั่น
同じ。
อืม
これね。
อ่า จ้ะ
サラダ欲しいよ、サラダ。
โคลาいらないの？コーラ。
あ、あったからいい。
อืม มันที่นี่เพิ่นย่างไปหาแนวกินเพิ่นเด้อ เบิ่งเพิ่นสิหยิบเอาหยังอีก
買う一個。
เออๆ
いらない。
辛いない。
これ、これ辛いない。ないちょっと。
อาทิตย์หน้าบ่มาซื้อดอกเต็มตู้เย็นแล้วจนบ่มีหม้องใส่แล้วตู้เย็นก็เลย ทั้งอาหารไทยพร้อม อยู่ในตู้เย็น แน่นเปี้ยเลยแต่ปีใหม่
美味しい、大きいね。
อืม
これが
何サラダ
安いけど、ろっぴゃくえん。
เจ้าซื้อตัวของเจ้า ข้อยซื้อของข้อยเบิดแล้วเดะ ได้เบิดทุกอย่างแล้ว อู้ มีหลายอย่างอยู่เลย ว่าแต่หักทายบ่มี これ何？
買う。
寿司？
これ、うん、寿司。ビーフ寿司。ビーフ。モサイズも食べるから。
ビーフ？
ビーフ食べる。
うん。คนก็หลาย เรียบร้อยแล้ว จ่ายเงินกันจ้าทีนี้ ซื้อเต็มเลย เบิดเท่าใดบุนี่มื้อนี้ ตะกร้าหนึ่งยัดเอี๊ยะเลย ล้นแล้วล้นอีก มาเบิ่งว่าเพิ่นสิจ่ายเท่าใดมื้อนี้ อาทิตย์หน้าบ่มาซื้อดอก บางเทื่อก็เหลือโตนเลาอยู่เดะ ซื้อหลายเนาะ ว่าแต่มันก็จำเป็นมันกินนั่นแหม เราก็ต้องซื้อแม่นบ่ ว่าแต่เดือนนี้เลาเบิดหลายเดะ ทั้งปีใหม่พร้อม มีแต่เลาซื้อ จ่ายเงินแล้วจ้า มาดูกันว่าจะเท่าไหร่วันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสองเยน ทุกอาทิตย์ต้องได้จ่ายประมาณนี้ล่ะ ซื้อเทื่อหนึ่ง ซื้อหลาย ได้เนื้อหมูไปนำ ไปเฮ็ด อั่น แหนมหมูกิน เดี๋ยวมื้ออื่นสินึ่งข้าวเหนียว ไปกันจ้ากลับบ้านกัน บัดทีนี้ก็สิไปซื้อแนวกินลูกเพิ่นอีกเดะทีนี้ มีโกกับนีนา แนวกินก็เบิด อาหารกระป๋องนางเบิด เบิดหลายอีกมื้อนี้ พ่อใหญ่อ้วน สิบ่สามใบพู้นติ ทั้งแนวกินลูกเพิ่น เอานี่มาใส่รถแล้วจั่งสิไปซื้อ